เคยได้ยินไหม ยิงปืนนัดเดียวสำหรับของพิวนะได้นก4 ตัว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพิวทำอะไร สิ่งที่พิวทำนะคะคือเขียนบทความแล้วก็โพสต์บนเว็บไซต์นะคะเกี่ยวกับการขายสินค้า แล้วก่อนที่จะเขียนบทความบนเว็บไซต์อันดับแรกเลยนะคะสำหรับตัวพิวอะสิ่งที่พิวทำคือพิวอัดคลิปบนเจ้าตัว TikTok ใช่ไหมคะอันนี้คือหนึ่งที่ได้แล้ว หลังจากได้คลิปที่โพสต์บน TikTok นะคะพิวก็มาโพสต์ต่อบนเจ้าตัว YouTube จากนั้นบน YouTube อาจจะมีคำบรรยายนะคะที่ให้เราสามารถดาวน์โหลด แล้วก็มาปรับแต่งได้นะคะหลังจากที่ว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วนะเราก็มาปรับเสร็จแล้วก็มาโพสต์บนเว็บไซต์เพื่อนๆดูจากคลิปได้เลยนะคะหลังจากที่เราโพสต์บนเว็บไซต์แล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าหน้าเว็บที่เป็นบทความเมื่อกี้นะคะหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนๆดูจากคลิปได้เลยนะคะหลังจากโพสต์บนเว็บไซต์แล้วนะคะอันสุดท้ายเลยเราก็สามารถแชร์ไปที่ Facebook ได้นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะนี่คือยิงปืนนัดเดียวนะคะได้นกถึง4 ตัวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากมีเว็บไซต์นะคะตอนนี้พี่ก็มีโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโปรทั้ง3โปรให้เพื่อนๆดูนะคะและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ติดต่อมาที่หลังบ้านได้เลยนะคะ